ายแล้วฟื้น บอกโยมที่คนถามนะครับ ชาติเก่าไม่ต้องพูดถึง เอาชาติเนี้ย คุณถือศีลปฏิบัติธรรม โอกาสที่จะรักษาโรคได้ตายแล้วฟื้นมีสูง เพราะถ้าคนไม่คุณไม่มีบุญเลยเวลาหล่นมันหล่นพรวดเลย แต่ถ้าคุณมีบุญปฏิบัติธรรมถือศีลปฏิบัติเวลาหล่นปุ๊บศีลมันจะรองรับทานจะรองรับ หรือใครอะไรไอ้โม่งก็จะมาช่วยอ่ะเพราะว่าติดหนี้คุณไว้ อาตมาเห็นมาเยอะครับพระเนี่ยบวชดีอะไรดีเรียบร้อยไปอยู่อยู่ดีไปเฉย นะครับ บางทีก็ตามสีกาไปเลยเนี่ย นะครับสีกามาบวชเพราะมันหนุ่มเนี่ยวัยหนุ่ม มันยัง มันยังเบรกตัวเองไม่อยู่ นะครับที่สึกกันเยอะๆในวัยกลางคนเนี่ยเนี่ยพระที่พระที่ สีกากอบเนี่ย วัยกลางคนนะครับ เป็นใหญ่แล้วใครขวางทำตามใจตัวเองขวางไม่ได้ไม่มีพระเตือนครับ ไปพวกนี้ก็ไป พอแก่แล้ว แก่แล้วก็ไม่มีไม่มีพิษมีภัยแต่ ขี้วีนขี้เหวี่ยงแก่เงี้ยหงุดหงิดขี้หงุดหงิดรำคาญรุ่นพวกนี้ไม่รู้เรื่องอะไรพวกนี้ แล้วก็ถือว่าตัวเองอาวุโส เดี๋ยวคุณได้เจอ นะครับ ได้เจอแน่แล้วพวกนี้ก็คือนี่ถ้าเผื่อ ถ้าไม่ใช่สายปฏิบัติคุณได้เจอแน่ครับพระพวกนี้ สามแนวนี่ครับ แต่ถ้าสายปฏิบัติมาปั๊บท่านจะปลีกวิเวกท่านจะไม่ยุ่ง เพราะฝึกสายกรรมฐานคุณรู้ไหมคุณได้อะไรตัวแรก ไม่ใช่ตัวฟุ้งนะเพราะฟุ้งยังแก้ไม่ได้ยังไม่เก่ง ตัวแรกที่คุณฝึกได้เลยคือตัวโกรธ คุณต้องฮึหะตัวเองไว้เลย เป็นนักปฏิบัติถ้านักปฏิบัติทำรั่วโกรธแล้วก็ตุ้มตามตุ้มตามคุณ เดี๋ยวคุณก็เลิกปฏิบัติ ตัวแรกคือโกรธครับหงุดหงิดเก็บโอ้โหแล้วบางที ขวางหูขวางตาขวางใจนะกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยแค้น นะครับพระทะเลาะกันเยอะไอ้นู่นกันเยอะไอ้นี่กันเยอะเนี่ยเพราะเพราะเพราะตัวนี้แหละครับพูดไม่ถูกหูไม่ถูกอะไร กำลังฉันอยู่ดีลุกขึ้นชกกันเลยเนี่ย นะครับอาตมาเห็นมาเยอะ นะครับเห็นมาเยอะแล้วบางทีเราเออมันมันเรื่องตัวแรกเลยพระต้องอยู่ตัวตัวโทสะก่อน นะครับ แล้วก็จะแย่งกันแย่งโดยโลภ พระจะทะเลาะกันอีกเรื่องหนึ่ง นะครับโยมผู้หญิงเนี่ยคุยกับพระองค์นี้ก็อ้าวสนิทกับพระองค์นี้ปั๊บ พอพระองค์อื่นมาคุยด้วยพระองค์นี้คอมเมนต์แหละ แย่งแฟนคลับกัน นะครับ เอามาไปเลยโยมไปไหนก็ไปเลย นะครับไปได้เลยอิสระชีวิตโยมอิสระ เนี่ยอยู่ในสังคมพระเนี่ยอย่างนี้แหละครับ นะครับนี่พูดถึงพระเลยถ้าโยมผู้ชายจะบวชจะอะไรเนี่ยอย่าธรรมะจ๋าพูดแต่คำเดียว เพราะเรายังมีกิเลสอยู่ เรายังมีกิเลสอยู่ไม่ใช่ธรรมะจ๋าโลกสวยแต่คุณคุณคุณแพ้กิเลสแน่ครับเพราะคุณดักไม่ถูกทาง อย่างไม่ก็คุณต้นจิตเงี้ยคุณคุณดักเดี๋ยวนี้มาแล้วเดี๋ยวนี้ต้องมาเนี่ยประสบการณ์มันบอก คุณดักถูกทาง นะครับนี่คือกรรมฐานฝึกไปทำไมเนี่ย คุณใช้ความอดทนวิริยะความเพียรคุณได้ผลตอบแทนก็คือ คุณดักทางได้ นะครับพอดักทางได้เมื่อไหร่คุณจะถึงจะสู้กับกิเลสได้หนักเป็นเบาได้เกลี่ยเวทนาได้รับมือได้ ถ้าคุณดักทางไม่ได้ยากครับ ยากมากนะ ตอบยาวหน่อยเพราะโยมถามเรื่องปาฏิหาริย์มันไม่มีปาฏิหาริย์นะครับ ปาฏิหาริย์ในที่นี้ว่าจะมาช่วยเพราะคุณทำไว้แล้ว ของเก่าที่คุณทำไว้นี่คือปาฏิหาริย์ที่มาช่วยคุณในในตอน ในตอนลำบากให้คุณแคล้วคลาด นี่นี่คือปาฏิหาริย์จริงๆเพราะคุณทำมาอันนี้คุณได้อานิสงส์ ตายแล้วฟื้นรักษาโรคเนี่ยคุณอย่าไปเชื่อใครเลยครับ